ทุกคนจำไก่ย่างอันนี้ได้ไหม จำได้ปะไก่ย่างอัปเดตก่อนอะใช่ทุกคน มันคือไก่ย่างฟื้นคืนชีพครับ เขาได้ฟื้นขึ้นมาอีกรอบนึง นี่ดู เขาไม่ตายแล้วนะเขาไม่ทำให้พวกคุณเสียใจแล้วเพราะเขาฟื้นขึ้นมาแล้ว นี่ทุกคนแถมน่ารักกว่าเดิมด้วยนะโคตรเยี่ยมโคตรอันนี้เลยโคตรดีเลย ดีไม่พอเขายังเอาเพื่อนเขามาอีกคนนึงนะที่ถูกย่างเหมือนกันหนูหาก่อนเขาก็ถูกย่างมาอีกคนนึงนะครับแต่เขาก็มาพร้อมเพื่อน นั่นคือ อยู่ไหนวะอยู่ไหนนี่นะครับเป็นครอบครัวเดียวกันนะแต่อีกตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเยอะเลยตัวใหญ่มากเลยนี่ตัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราพาพี่แกมาดูความสามารถกันก่อน เราจะมาดูความสามารถพี่แกเฮ้ยอยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่ง ความสามารถของพี่แกเนี่ยก็คือทุกๆ15นาทีเนี่ย จะสามารถทำให้ผลไม้เราเนี่ยสุกได้แล้วก็จะมีโอกาสเพียงแค่ 15% เท่านั้นที่จะทำให้ผลไม้เราเนี่ยไหม้ซึ่งบอกเลยนะว่าโคตร OP อ่ะไหม้กับสุกผมไม่รู้นะว่ามันคูณเท่าไหร่อ่ะ เราจะเอาน้องเรามาวางให้หมดก่อน เรียบร้อยวางสิ่งพื้นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนและนี่ก็คือเซตที่ผมทำเนาะ เดี๋ยวลบก่อนอันนี้ทุกคนลืมบอกอีกอันนึงนะอันนี้คือซื้อมา50 บาททุกคนโคตรคุ้มไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแต่นี่ Candy Blossom ขนาดจิ๋วติดทุกสถานะครับ มันอันจิ๋วว่าจริงแต่ทุกคนดูราคามันซะก่อน อุ้ยอีเวนต์ Bee Swarm พอดีเลย อันนี้ราคามันทุกคนดู เป็นไง1 trillion ครับ อย่างเยอะ1 trillion เลยนะเว้ย ขายไปเลยขายหมดไปเลย ปังเรียบร้อยโอ้โหตอนนี้ผมมีเงิน 1,500 ล้าน เฮียอย่างเยอะ มาเดี๋ยวเรารดน้ำให้กับ Moon Melon ก่อนโอ้โหเป็นไงเนี่ยทุกคนดูรดปุ๊บแล้วแม่งเผลอเก็บเลยอุ้ยมี rainbow โอ้ยไม่กล้ารดต่อเลยเดี๋ยวเผลอกดเก็บเหมือนรอบเมื่อกี้ ลดไปก่อน กลัวเผลอกดเก็บว่ะ อยู่ห่างไว้ก่อนอยู่ห่างไว้ก่อน โอเคเฮ้ยติด pollinate ด้วยหานี้ก่อน เขาเรียกว่าอะไร ไอ้นี่ที่ล็อก ล็อกเลยล็อกอีก อ๋อ มันยังล็อกไม่ได้มันต้องนี้ทุกคนมันต้องรอมันโตเต็มที่ก่อน โอ้เดี๋ยวเผลอเก็บ rainbow โอ้โห ทุกคนผมลืมบอกนะตรงนี้มันเป็นอัปเดตใหม่เนาะคือมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่ craft ของนะครับ craft อุปกรณ์เนาะนี่อันนี้คืออุปกรณ์นะ กับจะเป็น craft ผลไม้เนี่ยเห็นไหมมีเต็มเลยเนี่ยมีสปริงเกอร์อันนี้ด้วยมูนเมลอนเมลอน เนี่ยมีปืนสายฟ้านะมีเต็มเลยเนี่ยดูดิ มีผึ้งเก็บของด้วย อย่างเยอะบอกเลย นี่เอาทำซะแบบราชินีผึ้งไร้ประโยชน์ไปเลยเนาะ ไหนดูดิมีอะไรขายบ้างในร้านนี้ มีอะไรขายบ้าง ไม่มีเลยอุ้ยมี ลืมบอกมีผลไม้ใหม่เนาะเมื่อกี้นี่เดี๋ยวพามาค้นกันนะ มาเดี๋ยวเราพามาค้นกระเป๋าที่ผมดองไว้เนาะอันแรกพี่ครับ10 อันอย่างเยอะอันที่2ถั่ว3เยอะจริงแล้วอันนี้ครับของเด็ดเลยเนี่ย Ember Lily 5 อันเนาะอย่างเยอะ เยอะจัดเลยเยอะสุดก็ต้องพริกแล้ว อันนี้มะม่วง4เนาะมะม่วง4องุ่น3มะพร้าว2นะครับ แล้วก็ dragon fruit ก็2เนาะแล้วก็นี่ครับต้นโกโก้6อันอะเชี่ยเยอะมาก อันนี้คือดองไว้จนเน่าอะเมล็ดเน่าหมดแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมพามาดูเซตที่ผมจัดนะ เป็นเซตสัตว์เลี้ยงเนาะเออนี่ก็จะมีแต่อันนี้หมดเลย เขาเรียกว่าอะไรเออมีนกฮูก5ตัวนะแล้วก็ raccoon เนาะเออคือผมจัดอันนี้ไงเออปั๊มอายุของ raccoon เนาะเออแล้วใส่สัตว์เลี้ยงต่อไปต้องใช้อายุเท่าไหร่วะ60โอ้โห เยอะจังวะ60เลยเหรอ เชี่ยส่วนกูมันรกจังวะ ใช้60ไปทุกคนโอ้ย เอ้าเผื่อกดเก็บ rainbow เนี่ยผมบอกแล้วอยากล็อกเพราะนี้แหละ ดูเผื่อเก็บมา กี่บาทวะเนี่ยที่เผื่อเก็บมาโอ้ กี่บาท23 ล้านโอ้โหแพงด้วยนะเนี่ย ถือว่าแพงนะเนี่ยยังไม่ได้ติดสถานะอะไรเลยโอ้ล็อกเถอะ ต่อไปนี้ผมจะถือที่ล็อกเข้าบ้านตลอดแน่เลยสื่ออะไรวะอย่าง ลิ้นพันหมดแล้วเนี่ยมันยังล็อกไม่ได้อะมันผลไม้ยังไม่โตเต็มที่แล้วไม่กล้ารดน้ำอะ โอ้ อะปล่อยไว้งี้ก่อนเราปล่อยไว้งี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนโอเคไหมเออปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน ยังไม่กล้ารดเนาะรดทีแบบเก็บ golden อะไรเงี้ยแหมแบบไม่ได้ติดสถานะเลย โอเค มาทุกคนนี่ ผมลืมบอกนะมันมีของใหม่ในร้านเกียร์มาเหมือนกันเนาะเออก็คือเจ้าอันนี้ หาก่อน นี่ปืนฉีดน้ำนะ15 ล้านเออใช้ได้10 ครั้งเนาะไม่รู้ใช้ทำอะไรได้ แต่น่าจะ ไว้รดน้ำปะ น่าจะนะเพราะมันเป็นปืนฉีดน้ำสงกรานต์ แล้วนี่ทุกคนมันก็จะมีนี่ด้วยโต๊ะ craft อะ อันใหญ่จริงเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเราเก็บอันนี้ไว้เหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อเอามาใช้เลยแล้วกัน จัดการเลย มา skip เลยปังโอ้โห ของกาก นี่ทุกคนมันเป็นร้านอันนี้นะเว้ย ร้านทำเมล็ดอะเขาเรียกว่าเป็นผสมเมล็ดเออไม่ควรจะพูดได้อันเนี้ยเช่นแบบแคคตัสผสมกับอะไรแบบนี้ เออมาแบบเนี่ยมี sugar apple เนี่ยนะหรือก็คือน้อยหนาแหละเฮ้ยฟ้าผ่าเฮ้ยนานๆทีจะมาทุกคนฟ้าผ่าเอ้ยผมวางสายล่อฟ้าไว้ตรงเมลอนแล้วนะ moon melon อะ เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เลยให้มันผ่าลงมาให้มันผ่าลงมา ผ่าลงมา ตั้งใจที่จะให้มันผ่าลงมานะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ moon melon เราต้องการติดสถานะช็อค frozen อะไรแบบนี้คือเป็นของหลักๆเลยนะที่ควรจะติดกับผลไม้ใหญ่ๆเนาะมันจะราคาแพงขึ้นโคตรเยอะ เร็วๆฟ้าผ่าเทพเจ้าผ่าลงมาเร็ว โอ้ไม่มีวี่แววของฟ้าผ่าเลยโอ้โหไปฟ้าผ่าตรงที่ดินร้างนะ เอาเร็วถือว่าเป็นโชคของนกฮูกเอ้ยนี่ไง น้อยนกฮูกย่างขอบคุณมากนายมาเหยียบ moon melon ทีแล้ว moon melon โดนฟ้าผ่าเลย นายก็ตัวเกรียมขึ้นเหมือนกันเพราะนายโดนฟ้าผ่า อันนี้ผมก็จะเดินชมสวนให้หน่อยแล้วนะเออมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะเดี๋ยวอันนี้ก็ moon mango อะไรเงี้ยทุกคนไม่จะได้ข่าวเลยว่า moon mango จะโดน buff อ่ะ ไม่ยัง60,000อยู่เลย ตอนเก็บขายอ่ะ โหทุกคนดูโหนี่มันสีสว่างมากสว่างจ้าซะเหลือเกิน เนี่ย moon melon ไม่โดน buff สักทีไอ้เหี้ย อันนี้มันโดน nerf อะเหมือนโดน nerf มากกว่า โดน nerf โดนบิดเนี่ยตอนนี้โดนบิดไม่ใช่โดน nerf หรอกโดนบิดตอนนี้ ไหนบอกว่าจะราคาแพงกว่า Candy Blossom วะ คนละอย่างอะเลย ดูบิ๊กให้ความสำคัญ Candy Blossom เกินผมว่า แบบอยากให้มันแบบ ของ rare แล้วก็ต้องแพงหน่อยแพงขึ้นเรื่อยๆ แพงขึ้นทำไมวะ แบบเอย Moon Mango 1 billion ล่ะ คิดดูดิแล้ว Candy Blossom 10 ล้านอะแต่ผลไม้แบบแพงต่างกันจนน่าเหลือเชื่อ ถ้าผมกะว่านะ ถ้าเกิดว่าแคคตัสขายก็อาจจะทำไอ้ผลไม้รังผึ้งอะเออ มันต้องใช้แล้วผลไม้รังผึ้ง เออนี่พวกสปริงเกอร์เนาะทุกคน ดูดิมันมีอันเนี้ยเป็นปืนยิงฟ้าผ่า คือมันใช้น้ำผึ้งโคตรเยอะอะ250อะแต่สายล่อฟ้านี่ไม่เป็นไรผมมีเยอะเนาะเออ ไหนไหนเรามาดูซิผึ้งเราไร้ค่าไปแล้วนะครับ ไหนมาคุยกับผึ้งเป็นอีกรอบนึงดีกว่าเนาะ ก่อนที่เราจะไม่ได้คุยกับนาย วันนี้เจ้าผึ้ง คือแบบตอนนี้ผึ้งนี่โดนทิ้งร้างเลยนะ แต่ราชินีผึ้งก็เห็นราคาตกลงเนาะ เออ ตกลงมากเลยก็เลยน่าซื้ออยู่ เออ น่าซื้ออยู่เพราะมันราคาตก เฮ้ยไอ้ผลเขียวๆนี่ ที่มันทำต้นรังผึ้งเปล่าวะใช่ปะ คือผมกะจะทำต้นรังผึ้งไง ใช่ นี่ไงทำต้นรังผึ้งแล้วก็ใช้ honey 20เหลือแคคตัสอะ แคคตัสยังไม่มีเลยไม่น่าลบเลยทุกคนจำที่ผมเคลียร์สวนได้ปะนั่นแหละผมลบแคคตัสออกหมดเลย ตอนที่เคลียร์สวนกันอะ โอ้ลบหมดเลยแม่งเอ้ยน่าจะเก็บไว้สักต้นหนึ่งอะ นี่ทุกคน นี่ผมกะจะลองขายของทั้งกระเป๋าดูเนี่ย อันนี้ด้วย มาลองขายทั้งกระเป๋าดูนะ มามา พร้อมยังทุกคน ไปขายไป ของในกระเป๋าผมไม่เยอะนะ น่าจะไม่ถึงพันล้านมั้ง อุ้ยพันล้านมันก็ได้อยู่อะแต่ไม่น้อย เปรียบเทียบกับเงินตอนนี้มันคนละอย่างกัน คนละอย่างกันจริงๆ เออ เออเนี่ย ส่วนพวก Moon Melon อาจจะเก็บไว้นะแบบรอติดสถานะเยอะๆอะมาเก็บทีนึงขายได้8 ล้านล้านอะไรแบบนี้ เออ มันอาจจะเกินไปนะนั่นเกินไปนะเกินไปเฮ้ย8 ล้านล้านเป็นไปได้เนาะเคยเห็นคนนี้อยู่ โอเคทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับ Champ.g ครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ